อัปเกรดรีโมท แอล ซี ดี นะครับ ตัวนี้เป็น Ford Ranger นะครับ เป็นรุ่นกดปุ่ม Start มาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้เหยียบเบรกกดปุ่มนะครับ เครื่องยนต์ก็สตาร์ทติดนะครับ จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับเนี่ย เครื่องนะครับ ลงจากรถนะครับ สั่งล็อกนะครับ ล็อกนะ ตัวนี้เป็นฟังก์ชัน Smart Door นะ แตะนะครับ ล็อกนะครับ สัมผัสปลดล็อกนะครับ สั่งที่จอทัชสกรีนก็ได้นะครับ สั่งล็อกนะครับ สั่งคลายล็อกนะครับ สั่งล็อกที่รีโมท manual ด้านนอกก็ได้นะครับ ร้านช่างกล้านะครับ อัปเกรดรีโมทให้เป็นจอ แอล ซี ดี นะครับ